สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้จะพามาชมงานไถครับ งานไถของ เจ้ายักษ์เขียวครับ ห้าสามหนึ่งศูนย์ครับตัวแรงของเราครับ งานก็มีเรื่อยๆครับเข้ามาต่อเนื่องครับ งานไล่เดี๋ยวนี้ก็สุดจัดเลยครับมีเยอะมากครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับงานไล่แถวนี้ก็ จะเริ่มเยอะแล้วนะครับถ้าพายุเข้าแบบนี้ครับ วันนี้ก็มาจัดยักษ์เขียวให้ดูแล้วครับห้าสามหนึ่งศูนย์ขนาดห้าสิบห้าแรงม้าครับ เป็นเครื่องขนาดสามสูบครับสามสูบไม่มีเทอร์โบครับ เป็นรถขนาดสองเพลาครับ โฟวินครับโฟวิน จัดให้ตามคำขอครับ แรงดีใช้ได้นะครับ เล่นยี่ห้อใหญ่ๆนี้จบครับ แต่ถ้าเล่น รุ่นเล็กก็ไม่จบนะครับ ก็จะได้ซื้อบ่อยครับถ้าซื้อก็ให้แนะนำให้ซื้อรถรุ่นใหญ่ครับ ครั้งเดียวจบเลยครับ ผ่านหกใบยี่สิบหกครับ แรงดีครับ ใช้ได้เลยครับ งานรถไถเดี๋ยวนี้ก็ มีให้ดูทุกวันนะครับ แต่ ถ้าฝนไม่ตกก็มีแต่งานรถชีพแล้วครับรถไถ กับกู้มันครับกับงานดินครับ แต่ว่าถ้างานไถแบบนี้ก็ฝนมาก็ เริ่มทำงานครับ ก็มีหลายคันครับวันนี้ออกทำงาน ก็ตามเก็บภาพบรรยากาศ ชาวไร่เกษตรกรเราครับ ตามเก็บภาพให้ดูแล้วครับ รถรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับงวดปีละแสนสามนู่นแหละครับ แต่คันนี้จบงวดแล้วครับ จบแล้วครับรถประมาณเจ็ดปีครับ ฟังเสียงนะครับ รถเจ็ดปีนี่เสียงเครื่องนี่ แน่นดีมากครับ นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่า ถ้าเราทำงานก็ดูแลรักษามันก็ จะอยู่กับเราแบบยาวๆเลยครับ เครื่องนี่เจ็ดปีไม่ได้แตะเลยนะครับผมถามดูครับ ถือว่าทนทานครับ และน่าเล่นครับอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ความแข็งนี่สูสีกันกับฟอร์ดเลยนะครับ ความแข็งและความทนทานครับ สูสีกันกับฟอร์ดครับ นี่แหละครับ เขาบอกว่าหางจอห์นเดียร์เขาดีครับ เลยมาติดตามเก็บภาพให้ดูครับ ว่าจะเข้าลึกเหมือน เอฟ ซี แนะนำไหมครับ ว่าหางของไทยเฮงลีเข้าดีกว่าเพื่อนครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน เก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับ ตามติดครับตามติดชีวิตรถไถครับ รุ่นไหนดีก็บอกว่าดีครับรุ่นไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีครับ ถามจากผู้ใช้งานจริงครับ และไม่มีปิดบังครับ ถ้าเป็นรุ่น คูโบต้าก็ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาที่หางแหละครับ ถ้ารถ หกพัน ห้าพัน ชั่วโมงครับขึ้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาที่หางครับ แต่คันนี้ก็ถือว่าทนทานดีนะครับ ดูดิครับดินครับละเอียดมากครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับดินก็ถือว่าไถได้ได้ละเอียดมากนะครับ ก็คันนี้ก็ออกมาเจ็ดปีผมถามก็ กระบอกซินด้านหน้าครับ หรือเพลาด้านหน้าครับรั่วครับ ซินด้านหน้าครับส่วนใหญ่รถก็จะมีปัญหาที่ ซินด้านหน้าแหละครับเพราะว่า ไอ้ส่วนใหญ่ก็จะใช้แรงกระแทก งานดันก็ส่วนใหญ่ก็ จะใช้เพลาหน้าแล้วครับเป็นตัวรองรับครับเป็นตัวรองรับครับส่วนใหญ่ครับ ไอ้พวกซิมด้านหน้าก็จะแตกบ่อยกว่าเพื่อนครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสครับ รถเรา ทำงานได้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ ถ้าซิมด้านหน้ารั่วก็ใช้งาน ถือว่าใช้งานมาหลายพันชั่วโมงแล้วครับใช้งานได้เงินมาถึงจนคุ้มค่าแล้วครับคุ้มค่าเลยครับ สำหรับ ก่อนจะได้เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ จอห์นเดียร์นี่เป็นเครื่องขนาดสามสูบ ใช้แรงบิดทำงานนะครับผมเลยชอบครับ ใช้รอบเครื่องต่ำครับ ก็ไม่ได้โฆษณาให้ค่ายไหนเป็นการส่วนตัวนะครับ ถามงะ ถามจากผู้ใช้งานจริงครับ ไม่ได้โฆษณาให้ค่ายไหนเป็นการส่วนตัวครับ ยี่ห้อไหนดีผมก็บอกว่าดีครับยี่ห้อไหนไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ดีครับ สุดจัดเลยครับ คันนี้ก็มีงานรองรับแล้วครับ ถึงหมดงวดครับหมดงวดแล้วก็สบายครับเป็นไทยสักทีครับ แต่ท่านไหนที่ยังค้างค่างวดก็ เป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับเจ้าของรถไถหรือเฒ่าแก่รถไถครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแหละครับ ก็เกษตรกรเราก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ขอให้ใช้งวดหมดทุกคนครับ แต่ว่าก็ต้องศึกษาหน้างานว่าเราจะออกมาใช้งานกับ อะไรครับ ใช้งานกับอะไรหรือใช้งานกับงานอะไรครับ ก็ต้องศึกษา นานพอสมควรอยู่นะครับ ถึงจะตัดสินใจออกได้ครับ เพราะว่ารถไถแต่ละรุ่นนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใช้งวดก็หาห้าหกปีครับ วงเงินส่วนใหญ่ก็เป็นล้านครับ ถ้าไม่เก่งจริงนี่หรือไม่มีงานรองรับก็จะลำบากครับ แต่ว่าท่านไหนที่ยังค้างค่างวดก็เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆกันต่อไปครับ เพราะว่าปีนี้ก็ เกษตรกรเราก็ถือว่ารายได้ดีนะครับ เพราะมันก็จะแพงครับและอ้อยก็จะแพงครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ล่องสุดท้ายครับ เก็บเลยครับเก็บล่องสุดท้ายก็ถือว่าสวยแล้วครับ ก็ ถ้าวันไหนผมว่างเดี๋ยวก็จะมาถ่ายตอนยกล่องให้ดูครับ เพราะว่า บางทีก็อาจจะได้ปลูกมันก็ได้ครับ เสียน้อยก็ว่าอย่างนั้นครับ บางทีก็จะได้ปลูกมันครับ เดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศขนาด ขนาดห้าสิบห้าแรงม้าของจอห์นเดียร์ให้ดูครับ แต่ว่า ห้าสิบห้าแรงของไอตัวใหม่นี่ โครงสร้างมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ ยางด้านหน้าก็ใหญ่กว่านี้ครับผมเห็นแล้วครับ แต่รุ่นเก่าอย่างนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่ายังเป็นรถรุ่นใหญ่อยู่นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ